โอเคครับผมครับผม เล่น wall hop กันอันหนึ่งอันสอง อันหนึ่งอันสอง อันสาม ภาษาเอียงภาษาอะไรเนี่ย ดูดิ L A I J อะไรก็ไม่รู้ อ่านบ่เป็น เฮ้ย นี่สเต็ปเทพ มันจะตกไหม ไม่ตกสวยอันนี้คือปุ่มอะไร ทุกคนรู้ไหม นี่สุดยอด wall hop ไม่ใช่นะ เนี่ย มันตก สุดยอด wall hop เนี่ย มันแค่มันดูนะ นี่อันเดียว มัน มันนู่นอ่ะ ใช่ไหม มันลื่นอ่ะมันไม่เล่น ไม่เล่นแล้ว อะไรอ่ะ ทำไม หนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ ถ้าทุกคนคิดว่าผมผ่านให้กดไลค์ ติดตามถ้าคิดว่าผมไม่ผ่านให้ คอมเมนต์ ไง ค้างด้วย ถ้ามันไม่ค้างไม่แหลกคือผ่านตั้งนานแล้ว โอ้ ผมผ่านแล้วเนี่ยเห็นไหมผมผ่าน คราวนี้ผ่าน ผมไม่ผ่านให้กดไลค์กดติดตามมาคราวนี้ผ่านไหม เมื่อกี้ไม่ผ่าน มาลองเล่นนี้กัน โอ้ย หนึ่ง เลเวลหนึ่ง อี ยังวะเนี่ย เจนโดยหัวเดียว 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 เห็นไหม วอลกับหลัง นี่ผ่านเลย วอลกับหลัง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ แซบมีวัตเตอร์เฮล เย้ผ่านละหนึ่ง ไป นี่เดี๋ยวเต้นให้ดูเลย อ๋อเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการเต้น ให้พิมพ์คำว่า เยี่ยมเลย แบบนี้นะ แล้วก็กดส่งเลยมันก็จะ ไม่ก็ นี่ สี่ โอ้ สี่ไม่ได้ ห้า ไม่ได้ โอเค ก็มีแค่นี้แหละ เจอกันใหม่ที่หน้าครับ ใครเล่น ใครเล่นผ่านไปว่าสุดยอด นี่ เนี่ย โชว์เกมให้ดูเลยครับ นี่ โชว์แล้วนะ เอา one two three let's go บายบาย.